วันนี้มาตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัดบ้านหลุมข้าวเนาะ คนก็ไม่เยอะหรอกจ้ะ เพราะว่าฝนมันตก แม่ค้าก็ไม่เยอะเนาะ แต่ก็มีอาหารให้ดูอยู่นะจ๊ะ
โอ้ยหอยนา หอยนานี่จานเท่าไรเนี่ย
50ค่ะ
ก็มองไปกันโล่งเลยจ้ะเนาะทางงนนะ เพราะว่ารถมันเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะทางในเนาะ ก็เลยต้องมานี่อยู่เลาะข้างทาง ข้างถนนใหญ่เนี่ยแหละเนาะ อาหารมากมายหลายอย่างเลยจ้า ขนมก็มีนะคะ
แม่ ที่ว่าพี่มาช้านะขายกันเกลี้ยงเลยเนาะ
ขายดีมากเลยจ้ะพี่
ขายดีเลยวันนี้เนาะฝนตกฮะ
นี่พี่อ่ะ
อะไรอร่อยเนี่ย
เดี๋ยววันหลังจะมาทำขาย
อันนี้ให้ชิมดูก่อนเนี่ยเขาเรียก
ไส้ทอดค่ะพี่เมนูใหม่
โอ้ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเด้อ
ลองชิมหนึ่งน้ำจิ้ม ไส้ทอด
อ๋อน้ำจิ้มเป็นกะละมังก็หมดนั่นนะ ป๊าดลอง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 
เป็นวัน
อืม อืม อร่อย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  ดูเด้อสภาพ ฝนตก ตลาดนัด หลุมข้าว
แฉะหมดเลยตลาดนัดวันนี้เนาะ เดินก็ต้องระวังหน่อยเนาะเพราะว่ามันหลุมมันเยอะนะคะเนี่ย
ตกตลาดก็แฉะ
แฉะเดี๋ยวดิ เดินไปดูไป ก็ยังดีนะจ๊ะ มาตามนัด <laughs> แม่ค้าก็มาตามนัด ลูกค้าก็มาตามนัดเหมือนกันละเนาะ เจอกันนี่นะถึงมันจะแฉะได้ก็ มาก็มาหาอาหารกันเนาะแฉะได้ก็มา ว่างั้นเถอะเนาะมาหาของไปกินกันละจ้าเพื่อนๆนี่ แฉะในสภาพ มาทุกอย่างนะนี่ผลไม้ก็เยอะแยะนะเจ้าวันนี้เนาะ ว้ายลิ้นจี่ลูกก็อย่างเบิ่มเลยจ้ะ
ลูกใหญ่เนาะ
ผลไม้มากมายเลยนะจ๊ะ โอ้นู่นนู่นนู่นทุเรียนก็มีจ้า
ทุเรียนเบอร์ยักษ์เลยนะเอาลูกอย่างใหญ่งามงาม
เก็บยอดฟักทองให้เด็กเด้อเห็นว่าจะเล่นคลิปเล่นเลียวหลายเก็บยอดฟักทองให้ได้
โอ นี่ กำลังที่ลงเรียวลงคลิปนี่แหละนี่
ยอดฟักทองนะเก็บให้ได้
จ้า โอ้ฝรั่งอะไรเนี่ยฝรั่งใจแดงเรียกฝรั่ง
ฝรั่งกิมจูอันนี้มันม่วงอันนี้แครอท
ฝรั่งกระทงใหญ่ๆเลยเนาะ
เนี่ยโอ้ยผักบุ้งค่ะด้วยดูว่ะ โอ้ยยอดดู อย่างสวยเลย นะแตงไทยก็มีเนาะอาหารบ้านเองนี่แหละ <laughs> กระสอบใหญ่ๆ
สวยๆเลยเก็บวันนี้
วันนี้ผลไม้เยอะ
นานี่ก็นาเงาะนาทุเรียนเนาะ เยอะแยะมากมายเลยจ้าขอบคุณนะคะที่รับชมจ้าสวัสดีจ้าวันนี้